บนเตียงโอ้ยท้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยท้องเล่นบนเตียงโอยทองโอ้ยค่าน้อยจ่ายพรแว่ยี่สิบ อยู่บนวิมานน้อยท้องนั่งเอนทิพย์อยู่บนวิมานน้อยท้องจะให้พรละเบ่งร้อย ไอ้คุกรนาเลือดลอยขึ้นไปอยู่บนวีมา